สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อนมผึ้งกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังตัดสินใจ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้ว เพื่อนๆ ก็จะสามารถเลือกซื้อนมผึ้งกันเป็นทุกคนครับ อันดับแรกเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบของนมผึ้งสดกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจให้ตรงกัน องค์ประกอบของนมผึ้งสดนั้นจะประกอบไปด้วยสารอาหารหนึ่งส่วน และน้ำสองส่วน รวมทั้งหมดจะมีสามส่วนนะครับ สมมุติถ้าเราทานนมผึ้งสดเข้าไปสามช้อนโต๊ะ เราก็จะได้รับสารอาหารหรือที่เรียกว่า Royal Jelly Lyophilized เพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ และจะได้รับน้ำสองช้อนโต๊ะ ไม่ใช่รับสารอาหารเพียวๆทั้งสามช้อนโต๊ะนะครับ เราสามารถแบ่งนมผึ้งออกได้เป็นสามเกรดนะครับ เกรดแรกก็คือเกรด souvenir หรือเกรดของฝาก เกรดที่สองก็คือเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง และเกรดที่สามคือเกรดคุณภาพทั่วไป เรามาดูเกรดแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเกรด souvenir หรือเกรดของฝาก นมผึ้งเกรดของฝากนั้นจะเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่เดินทางไปเที่ยวออสเตรเลีย แล้วซื้อกลับมาเป็นของฝาก เพราะว่ามันมีราคาถูกมาก นมผึ้งเกรดนี้จะมีคุณภาพต่ำ แต่มีสารเติมเต็มสูง ไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัว เกรดนี้จะสังเกตง่ายๆนะครับ ดูที่บนฉลากเขาจะเพียงแจ้งตัวเลขมวลน้ำหนักเม็ดเท่านั้น เช่น Royal Jelly หนึ่งพัน มิลลิกรัม หรือ Royal Jelly หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัม แต่จะไม่แจ้งสารสำคัญบนฉลาก สาเหตุที่เขาไม่นิยมแจ้งสารสำคัญนั้น ก็เพราะว่ามันมีปริมาณสารอาหารที่ได้รับ หรือที่เรียกว่า Royal Jelly Lyophilized ในปริมาณที่น้อย จึงหลีกเลี่ยงในการระบุตัวเลขลงบนฉลาก แต่ใช้น้ำหนักเม็ดเป็นจุดขายแทน หากเพื่อนๆต้องการซื้อไปฝากใคร และอยากประหยัดเงินแล้วล่ะก็ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ ต่อมาจะเป็นนมผึ้งเกรดพรีเมียม นมผึ้งเกรดพรีเมียมนั้นดูง่ายมาก เพียงเราเอาค่านมผึ้งสด หรือที่เรียกว่า Royal Jelly Fresh มาหารด้วย สาม เพื่อเอาน้ำออก ก็จะได้ค่าสารอาหารหรือ Royal Jelly Lyophilized หนึ่งส่วนพอดี เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย หากบนฉลากระบุว่า Royal Jelly Fresh หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หากเราหารด้วย สาม เอาน้ำออกแล้วจะได้ค่า Royal Jelly Lyophilized ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ตรงตามมาตรฐาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นนมผึ้งคุณภาพสูง หรือเกรดพรีเมียมนั่นเอง เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ หากบนฉลากระบุว่า Royal Jelly Fresh หนึ่งพัน มิลลิกรัม หากเราหารด้วย สาม เอาน้ำออกแล้วจะได้ค่า Royal Jelly Lyophilized สามร้อยสามสิบสามจุดสาม มิลลิกรัม ตรงตามมาตรฐานก็จะถือว่าเป็นนมผึ้งคุณภาพสูง หรือเกรดพรีเมียมเช่นกัน แต่แค่มีความเข้มข้นน้อยกว่าเท่านั้นเอง ราคาก็จะถูกลงมา ต่อมาเรามาดูนมผึ้งเกรดปกติทั่วไป นมผึ้งเกรดปกติทั่วไป ก็ใช้สูตรหารสามเช่นเดียวกันครับ แต่จะต่างกันตรงที่ค่า Royal Jelly Lyophilized จะต่ำกว่าปกติ เราไปดูตัวอย่างกันเลย หากบนฉลากระบุว่า Royal Jelly Fresh สอง พันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม หากเราหารด้วย สาม เพื่อเอาน้ำออกแล้ว โดยปกติจะต้องได้ค่า Royal Jelly Lyophilized เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมใช่ไหมครับ จึงจะถือว่าเป็นนมผึ้งเกรดพรีเมียม แต่ถ้าหากบนฉลากระบุค่า Royal Jelly Lyophilized แค่เพียง สี่ร้อย มิลลิกรัม ก็จะเห็นได้ว่าค่า Royal Jelly Lyophilized นั้นต่ำกว่ามาตรฐาน จึงถือว่าเป็นนมผึ้งเกรดปกติทั่วไปครับ ต่อมาเราจะแนะนำให้รู้จักสารอาหารสำคัญที่เป็นพระเอกที่อยู่ในนมผึ้งนั้นก็คือสาร เทนไฮดรอกซีทูเดกซีโนอิก หรือเรียกสั้นๆว่าสาร เท็น เอช ดี เอ สารนี้จะซ่อนอยู่ในนมผึ้งเท่านั้น ซึ่งเจ้าสาร เท็น เอช ดี เอ นี่แหละ ที่จะช่วยทำให้ผึ้งธรรมดานั้น มีอายุยืนยาวมากถึง สี่สิบ เท่า และยังมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดอายุขัยอีกด้วย โดยทั่วไปแล้วสาร เท็น เอช ดี เอ จะถูกเปรียบเทียบในรูปแบบ หกเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องดูด้วยว่า หกเปอร์เซ็นต์ นั้นมีปริมาณกี่มิลลิกรัม เช่น เท็น เอช ดี เอ หกเปอร์เซ็นต์ สามสิบสาม มิลลิกรัม หากระบุเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ระบุว่ามีกี่มิลลิกรัม เราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีปริมาณมากเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่นมผึ้งที่ไม่ระบุปริมาณนั้น มักจะเป็นนมผึ้งเกรดของฝากหรือเกรดทั่วไป ทริคในการเลือกซื้อนมผึ้งออสเตรเลียนั้น ให้ดูที่บนฉลากเป็นหลัก อย่าดูข้อมูลที่เขียนขึ้นมาลอยๆ เพราะฉลากสินค้าในออสเตรเลียนั้นไม่นิยมปลอมแปลง เพราะมันมีโทษสูงมากๆ ยกเว้นเสียว่าสินค้านั้นเป็นของปลอมอยู่แล้ว หากเพื่อนๆ เจอนมผึ้งพรีเมียมราคาถูกเกินจริง ก็มีโอกาสที่จะเจอของปลอมได้ง่ายเช่นเดียวกัน